สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับเรื่องเล่าพิศวงลี้ลับสุดยอดตำนาน เรื่องราวอภินิหาร ปาฏิหาริย์ต่างๆนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ชมกัน วันนี้ทางรายการขอนำเสนอเรื่องราว ถอดรหัสดราม่าเขย่าวงการเหรียญหลวงปู่ทวดปี 08 ศึกเดิมพัน5 ล้าน ระหว่างบอยท่าพระจันทร์และโอ๊ตบางแพ ความขัดแย้งสะเทือนวงการพระเครื่อง โปรดรับฟังได้เลยครับ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจ โปรดรับชมได้เลยครับ
เรื่องราว ดราม่าเขย่าวงการ เหรียญหลวงปู่ทวด ปี 08 ศึกเดิมพัน 5 ล้านระหว่างบอยท่าพระจันทร์และโอ๊ตบางแพ ความขัดแย้งสะเทือนวงการพระเครื่อง วงการพระเครื่องและสังคมออนไลน์ต้องสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ เมื่อกระแสดราม่าที่ร้อนแรงได้ปะทุขึ้นกลายเป็นการเผชิญหน้าระหว่างสองเซียนพระชื่อดัง คือบอยท่าพระจันทร์และโอ๊ตบางแพ โดยมีศูนย์กลางของเรื่องคือเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2508 เนื้อทองคำบล็อกไม่ผ่าปาก นี่ไม่ใช่เพียงข้อตกเถียงเรื่องพระแท้หรือเก๊ธรรมดา แต่คือศึกครั้งประวัติศาสตร์ ที่เป็นการปะทะกันระหว่างศาสตร์แห่งการดูพระด้วยสายตาและขนบที่สืบทอดกันมา กับหลักฐานเชิงประจักษ์ทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ บทความนี้จะเจาะลึกถึงต้นกำเนิดของเหรียญระดับตำนานนี้ ประเด็นการโต้แย้งของทั้งสองฝ่ายที่เดิมพันด้วยชื่อเสียงและอนาคตในวงการ และบทเรียนครั้งสำคัญที่ได้ยกระดับมาตรฐานวงการพระเครื่องไทยไปตลอดกาล มารู้จักเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2508 ต้นกำเนิดและมูลค่าระดับตำนาน เหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์จัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2508 โดยพระครูวิสัยโสภณ อาจารย์ทิมธรรมทโร แห่งวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี เพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสที่ท่านได้รับการพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทพัดขาวฝ่ายวิปัสสนา ลักษณะของเหรียญเป็นทรงเสมา ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิ ล้อมรอบด้วยอักขระขอม และมีรูปช้างขนาบข้าง อันเป็นสัญลักษณ์ของวัดช้างให้ พุทธคุณและความนิยม ด้วยชื่อรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ ซึ่งเป็นมงคลนามที่สื่อถึงความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทำให้เหรียญรุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงในหมู่ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และผู้ที่ปรารถนาความสำเร็จในอาชีพ ต่างเสาะหามาบูชาเพื่อเป็นสิริมงคล ด้วยความเชื่อมั่นในพุทธคุณด้านการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งและความเจริญรุ่งเรือง จำนวนการสร้างและเนื้อของเหรียญ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นหลายเนื้อ แต่ละเนื้อมีจำนวนจำกัดทำให้ความหายากและค่านิยมแตกต่างกันอย่างมหาศาลดังนี้ เนื้อทองคำสร้างไม่เกิน 20 เหรียญ เนื้อเงินสร้างหลักร้อยเหรียญ เนื้ออัลปาก้าสร้างประมาณ 3,000 เหรียญ เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลสร้างประมาณ 10,000 เหรียญ เนื้อทองแดงสร้างไม่เกิน 2,000 เหรียญ ด้วยปัจจัยเหล่านี้ทั้งประวัติการสร้างที่เป็นมงคล พุทธคุณที่เลื่องลือ และจำนวนการสร้างที่น้อยโดยเฉพาะเนื้อพิเศษทำให้เหรียญรุ่นนี้มีมูลค่าการสะสมสูงถึงหลักล้านบาท จุดเริ่มต้นของดราม่าเมื่อบอยท่าพระจันทร์ยืนยันพระแท้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อบอยท่าพระจันทร์ได้เช่าซื้อเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2508 เนื้อทองคำบล็อกไม่ผ่าปากมาในราคา 5 ล้านบาท และได้นำมาเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย พร้อมยืนยันว่าเป็นพระแท้ตามมาตรฐานสากล จุดยืนของเขาตั้งอยู่บนปรัชญาที่ยึดมั่นมาตลอดว่า พระเครื่องต้องเป็นพระแท้ 100%เท่านั้น หากไม่แท้ก็เป็นเพียงเศษทอง แก่นของข้อถกเถียงฝั่งบอยท่าพระจันทร์เน้นย้ำที่การใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ นั่นคือตัวตัดหรือขอบตัดเหรียญเป็นเครื่องมือชี้ขาด เขาเปรียบเทียบร่องรอยบนขอบเหรียญเป็นเสมือนบาร์โค้ดหรือลายนิ้วมือที่เกิดจากแม่พิมพ์ตัวตัด ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ปลอมแปลงได้ยากมาก ดังนั้นเมื่อตัวตัดของเหรียญทองคำที่เป็นประเด็น ตรงกันกับเหรียญอัลปาก้าที่วงการยอมรับว่าเป็นของแท้ ก็ย่อมสรุปได้ว่าเหรียญทองคำดังกล่าว เป็นพระแท้ที่มาจากบล็อกและตัวตัดเดียวกัน เสียงค้านจากโอ๊ตบางแพ เหรียญที่ไม่มีในสารบบและเดิมพันด้วยการเลิกเล่นพระ เมื่อโอ๊ตบางแพเดิมพันด้วยชื่อเสียงทั้งหมดโดยอิงจากขนบของวงการ ข้อถกเถียงทั้งหมดจึงหวนกลับมาสู่คำถามเชิงวิทยาศาสตร์เพียงข้อเดียวคือ ตัวตัดกำลังบอกเล่าเรื่องราวอะไรอยู่ โอ๊ตบางแพได้ออกมาคัดค้านจุดยืนของบอยท่าพระจันทร์อย่างหนักแน่น โดยให้เหตุผลว่าเหรียญรุ่นดังกล่าวเนื้อทองคำตามมาตรฐานวงการที่เคยมีมา จะมีเฉพาะบล็อกผ่าปากเท่านั้น และบล็อกไม่ผ่าปากเนื้อทองคำไม่เคยมีอยู่ในสารบบการสร้างของวัดช้างให้มาก่อน และไม่เคยมีการเล่นหากันเป็นมาตรฐานสากล นอกจากนี้โอ๊ตบางแพยังได้ตั้งข้อสังเกตอื่นๆ เช่น ความบางของเหรียญทองคำที่ไม่สอดคล้องกับเหรียญเนื้ออื่น และมีข้อคองขาเกี่ยวกับรอยหูเหรียญซึ่งเขาเห็นว่ามีความแตกต่างจากเหรียญแท้มาตรฐาน จุดยืนของโอ๊ตบางแพหนักแน่นถึงขั้นประกาศในรายการโหนกระแสว่า หากพิสูจน์ได้ว่าเหรียญทองคำของบอย มาจากตัวตัดเดียวกันกับเหรียญอัลปาก้าแท้ เขาจะเลิกเล่นพระทันที ซึ่งถือเป็นการเดิมพันด้วยเกียรติและชื่อเสียงของตนเองทั้งหมด
หัวใจของการพิสูจน์ ตัวตัดข้างของเหรียญบาร์โค้ดชี้ขาดพระแท้ หลักการทางเทคนิคของตัวตัดข้างของเหรียญซึ่งเป็นหัวใจของข้อพิพาทครั้งนี้ สามารถอธิบายให้เข้าใจง่ายเป็นขั้นตอนดังนี้ 1. แผ่นโลหะจะถูกปั๊มกระแทกด้วยแม่พิมพ์หรือบล็อก เพื่อให้เกิดลวดลายด้านหน้าและด้านหลังขององค์พระ 2. จากนั้นแผ่นโลหะที่ปั๊มแล้วจะถูกนำเข้าเครื่องตัดซึ่งมีตัวตัดติดตั้งอยู่ เพื่อปั๊มตัดให้ได้รูปทรงของเหรียญที่สมบูรณ์ 3. ตัวตัดซึ่งทำจากเหล็กกล้าที่แข็งมาก จะมีตำหนิเฉพาะตัวเกิดขึ้นในขั้นตอนการผลิต เช่น รอยบิน รอยเส้นเล็กๆ ที่เป็นเอกลักษณ์เหมือนลายนิ้วมือ ตำหนิเหล่านี้จะถูกถ่ายทอดไปยังขอบของเหรียญทุกเหรียญที่ถูกตัดด้วยตัวตัดตัวเดียวกัน เพื่อให้หลักการนี้เป็นที่ประจักษ์ในรายการโหนกระแสได้มีการสาธิตสดอย่างพงพลัง โดยใช้ตัวตัดเดียวกันตัดแผ่นโลหะตะกั่วเนื้ออ่อน และตามด้วยแผ่นทองคำเมื่อนำเหรียญทั้งสองมาส่องขยายพบว่า รอยตัดที่ขอบเหรียญเหมือนกันราวกับฝาแฝดเป็นการพิสูจน์อย่างสิ้นสงสัยว่า เนื้อของโลหะไม่มีผลใดๆต่อรอยตัดที่เป็นลายเซ็นของตัวตัด อย่างไรก็ตาม อุกรุงสยามได้ให้มุมมองเชิงลึกที่เป็นความรู้ของคนในวงการว่า เหรียญเนื้อทองคำมักจะมีการแต่ง ปัด ขัดขอบเหรียญโดยช่างหลังการปั๊ม ซึ่งอาจทำให้ร่องรอยบางส่วนหายไปได้บ้าง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด เหตุผลที่น่าสนใจคือ การเก็บเศษทองจากการขัดแต่งนี้ ถือเป็นกำไรของช่างในสมัยนั้น มุมมองจากเหล่าเซียนพระระดับประเทศ กรณีพิพาทนี้ได้รับความสนใจจากเซียนพระระดับประเทศหลายท่าน ซึ่งต่างออกมาให้ข้อเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อวงการดังนี้ ต้องสุพรรณหนึ่งในปรมาจารย์ของวงการ ได้ตัดเข้าสู่ประเด็นสำคัญโดยยืนยันหนักแน่นว่า การตัดสินเพราะเหรียญต้องจบที่ตัวตัด เขาได้ทลายข้อโต้แย้งเรื่องความหนาของเหรียญ โดยชี้ว่าเป็นประเด็นที่ไม่น่าเชื่อถือ เพราะการสร้างเหรียญทองคำขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่ผู้สร้างกำหนด ไม่ใช่ความหนาที่ตายตัว นอกจากนี้ยังเปิดเผยข้อมูลสำคัญว่าเหรียญปี 2505 มีตัวตัดถึง 2 แบบคือ ตัวตัดหยาบและตัวตัดละเอียด ก่อนจะกล่าวประโยคที่สร้างความฮือฮาว่า หากเห็นเหรียญที่เป็นประเด็น ผมซื้อนะเหรียญนี้ ชัยนริศเพชรพันทอง ผู้ถูกวางตัวให้เป็นผู้ตรวจสอบเพื่อยุติปัญหา ด้วยตำแหน่งประธานตัดสินโต๊ะหลวงปู่ทวด และผู้เขียนตำราหลวงปู่ทวดฉบับมาตรฐานทำให้เขาคือบุคคลที่วงการให้การยอมรับสูงสุดในสายนี้ เขาได้กล่าวผ่านทางโทรศัพท์ในรายการอย่างชัดเจนว่า สิ่งที่จะจบได้คือมันจบที่ตัวตัด ถ้าตัวตัดเหมือนกับบล็อกอัลปาก้าก็แท้ครับ เมื่อศรัทธาต้องมาพร้อมกับความรู้ ศาสตราจารย์ดรผดุงศักดิ์รัตนเดโช ผู้คร่ำหวมในวงการพระเครื่อง ได้ชี้ให้เห็นถึงต้นตอของปัญหาความวุ่นวายในวงการพระเครื่อง ที่มักเกิดจากข้อมูลไม่ชัดในอดีต ซึ่งสรุปได้อย่างคมคายมาก ขาดการเก็บข้อมูล เท่ากับความงงระดับตำนาน ปรากฏการณ์ครั้งนี้จึงมอบบทเรียนสำคัญสำหรับนักสะสมยุคใหม่ดังนี้ ศึกษาก่อนศรัทธา อย่าเชื่อใครง่ายๆ ต้องรู้จักกรองข้อมูลให้เป็น เพราะผู้ที่รู้จริงอาจมีไม่มาก หาพี่เลี้ยงที่ดี การมีผู้รู้จริงคอยให้คำแนะนำจะช่วยลดความผิดพลาดในการสะสมได้อย่างมหาศาล อย่ารีบสะสมเพื่อเก็งกำไร ควรให้ความสำคัญกับคุณค่าทางประวัติศาสตร์และพุทธศิลป์ มากกว่ามูลค่าทางการตลาด เรียนรู้จากของจริง การดูรูปในโซเชียลมีเดียไม่เพียงพอ ต้องได้สัมผัสและส่องเหรียญจริงเพื่อสร้างความคุ้นเคยและจดจำรายละเอียด คำตัดสินที่รอคอยและมาตรฐานใหม่ของวงการ บทสรุปของดราม่าครั้งประวัติศาสตร์นี้ ขึ้นอยู่กับการตรวจสอบตัวตัดของเหรียญที่เป็นประเด็นโดยชัยนริศเพชรพันทอง ซึ่งเป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่าย แต่ไม่ว่าผลการตัดสินเหรียญองค์นี้จะออกมาเป็นอย่างไร เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของวงการพระเครื่องไทยไปแล้ว ความขัดแย้งที่ร้อนแรงครั้งนี้ได้สร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ในการให้ความรู้แก่สาธารณชน เกี่ยวกับหลักการพิสูจน์พระเครื่อง ตามหลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์ นี่คือการยกระดับมาตรฐานของวงการให้มุ่งเน้นการตรวจสอบที่พิสูจน์ได้ เหนือความเชื่อหรือคำบอกเล่าส่วนบุคคล และได้จารึกบรรทัดฐานใหม่ให้กับการสะสมพระเครื่องในอนาคตอย่างไม่มีวันย้อนกลับ
ถอดรหัสเหรียญหลวงปู่ทวด ปี 2508 รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ ตำนานพระเครื่องหลักล้าน และประเด็นร้อนสะเทือนวงการ ต่อจากดราม่าเซียนพระสู่เหรียญในตำนานที่ทุกคนต้องรู้จัก วงการพระเครื่องและสังคมออนไลน์กำลังร้อนระอุไปด้วยประเด็นถกเถียงครั้งประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับความแท้ของเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ ปี 2508 เนื้อทองคำบล็อกไม่ผ่าปาก ซึ่งสร้างแรงสั่นสะเทือน และทำให้ผู้คนหันมาให้ความสนใจเหรียญรุ่นนี้อย่างกว้างขวาง เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ไม่เพียงแต่เป็นวัตถุมงคลที่เปี่ยมด้วยพุทธคุณอันเป็นที่เคารพศรัทธาเท่านั้น แต่ยังมีสถานะเป็นหนึ่งในเหรียญหลวงปู่ทวด ที่มีมูลค่าการสะสมสูงที่สุดในระดับหลายล้านบาท เป็นที่ต้องการอย่างยิ่งของนักสะสมและผู้ศรัทธาทุกวงการ บทความนี้จะพาไปเจาะลึกถึงประวัติศาสตร์ ความสำคัญ พุทธคุณและรายละเอียดทั้งหมดของเหรียญในตำนานองค์นี้ เพื่อทำความเข้าใจถึงคุณค่าที่แท้จริง ซึ่งอยู่เหนือกระแสและความขัดแย้งทั้งปวง ประวัติการจัดสร้างเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2508 ผู้สร้างและวัตถุประสงค์มงคล เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์จัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2505 โดยพระครูวิสัยโสพล หรือที่รู้จักกันในนาม อาจารย์ทิม อดีตเจ้าอาวาสวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสอันเป็นมงคล ที่ท่านได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทพัดขาว ฝ่ายวิปัสสนา ลักษณะและพุทธศิลป์อันเป็นเอกลักษณ์ เหรียญรุ่นนี้มีพุทธศิลป์ที่งดงามและเป็นที่จดจำอย่างยิ่ง มีลักษณะทางกายภาพดังนี้ รูปแบบเป็นเหรียญรูปทรงเสมา มีห่วงในตัว ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิเต็มองค์ ล้อมรอบด้วยอักขระขอม มีรูปช้างขนาบอยู่ทั้งสองข้าง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัดช้างให้ ที่ฐานมีข้อความจารึกว่า หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์ของอาจารย์ทิมหน้าตรง พร้อมข้อความระบุวาระการสร้างว่า พระครูวิสัยโสพล ทิม งานเลื่อนสมณศักดิ์ 08 พุทธคุณและความเชื่อ เหตุผลที่ทำให้เป็นที่ต้องการของคนทุกวงการ หัวใจสำคัญที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้เป็นที่ปรารถนาอย่างสูง คือชื่อรุ่นอันเป็นมงคลนามว่า เลื่อนสมณศักดิ์ ซึ่งสื่อความหมายโดยตรงถึงความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ด้วยเหตุนี้ เหรียญรุ่นนี้จึงไม่ได้รับความนิยมอย่างสูงสุดในหมู่ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และผู้ที่ต้องการความสำเร็จในอาชีพการงาน ต่างเสาะหามาบูชาเพื่อเป็นสิริมงคล
นอกจากนี้ยังมีความเชื่อมั่นในพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ตามบารมีของหลวงปู่ทวดที่โดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง ทำให้เหรียญรุ่นนี้เป็นวัตถุมงคลที่ครบเครื่อง และเป็นที่ต้องการของคนทุกวงการ เจาะลึกในจำนวนการสร้างและเนื้อเหรียญอีกครั้ง เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2505 ได้รับการจัดสร้างขึ้นหลายเนื้อ ซึ่งแต่ละเนื้อมีจำนวนการสร้างที่แตกต่างกัน ส่งผลให้มีความยากหา และค่านิยมที่แตกต่างกันอย่างมาก ดังนี้ เนื้อทองคำหายากที่สุด คาดว่าสร้างไม่ถึง 20 เหรียญ เนื้อเงินสร้างประมาณหลักร้อยเหรียญ เนื้ออัลปาก้าสร้างประมาณ 3,000 เหรียญ เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลสร้างประมาณ 10,000 เหรียญ เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลไม่มีเส้นผ่าปาก สร้างประมาณ 10,000 เหรียญ เนื้อทองแดงสร้างไม่เกิน 2,000 เหรียญ นอกจากเนื้อโลหะแล้ว ในวงการนักสะสมยังมีการแยกย่อยรายละเอียดของบล็อกแม่พิมพ์ และลักษณะของตัวตัดขอบเหรียญ ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยทั้งหลาย เหล่านี้ล้วนแต่ส่งผลต่อค่านิยมในการเช่าบูชาทั้งสิ้น ค่านิยมของเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ในปัจจุบัน ด้วยจำนวนการสร้างที่น้อย ประสบการณ์จากผู้บูชา และพุทธคุณที่เลื่องลือทำให้เหรียญรุ่นนี้มีค่านิยมในการเช่าบูชาที่สูงมาก โดยเฉพาะเหรียญที่มีสภาพสวยสมบูรณ์และเป็นพิมพ์นิยม เนื้อทองคำหลักล้านกลางขึ้นถึงหลายล้านบาท ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามของเหรียญ เนื้อเงิน หลักแสนปลายถึงหลักล้านต้นสำหรับเหรียญเนื้อเงินลงยาที่สวยงามสมบูรณ์ เคยมีรายงานว่ามีราคาสูงถึง 6-7 ล้านบาท เนื้ออัลปาก้า หลักแสนกลาง เนื้อทองแดง หลักแสนถึงแสนปลาย
เมื่อความศรัทธาต้องพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ ประเด็นดราม่าล่าสุดที่สั่นสะเทือนวงการพระเครื่อง เกิดจากการถกเถียงเรื่องความแท้ของเหรียญเนื้อทองคำบล็อกไม่ผ่าปาก ระหว่างผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าของประเทศนำไปสู่การท้าทายด้วยเดิมพันที่สูงลิ่ว ทั้งการประกาศรับซื้อเหรียญลักษณะเดียวกันในราคา 5 ล้านบาทของบอยท่าพระจันทร์ และการประกาศเลิกเล่นพระของโอ๊ตบางแพรหากเหรียญดังกล่าว พิสูจน์ได้ว่าเป็นพระแท้ ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อมั่น และความรับผิดชอบต่อชื่อเสียงในวงการ โดยมีหัวใจสำคัญของการพิสูจน์อยู่ที่หลักการทางวิทยาศาสตร์ ที่วงการให้การยอมรับเป็นมาตรฐานสากล หลักการพิสูจน์ ความสำคัญของตัวตัดขอบเหรียญ เพื่อยุติข้อถกเถียง ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านอาทิบอยท่าพระจันทร์ โทนบางแค และป๋องสุพรรณได้อธิบายหลักการพิจารณาพระแท้ที่เป็นมาตรฐานสากล โดยเน้นที่ความสำคัญของตัวตัดขอบเหรียญซึ่งมีหลักการเชิงลึกดังนี้ 1. ตัวตัดคือลายนิ้วมือของเหรียญ ตัวตัดคือเครื่องมือเหล็กกล้าที่ใช้ตัดแผ่นโลหะ ให้เป็นรูปทรงของเหรียญหลังการปั๊ม ในขั้นตอนการผลิตตัวตัดจะเกิดตำหนิหรือร่องรอยเล็กๆ ขึ้นโดยธรรมชาติ ซึ่งตำหนิเหล่านี้เปรียบเสมือนลายนิ้วมือหรือบาร์โค้ดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่สามารถลอกเลียนแบบให้เหมือนได้ทุกประการ
2. หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ขอบเหรียญ เนื่องจากตัวตัดทำจากเหล็กกล้าที่มีความแข็งกว่าโลหะที่ใช้ทำเหรียญ เช่นทองคำ เงิน ทองแดง อย่างมหาศาล เมื่อทำการตัดขอบเหรียญ แรงกดจะทำให้ร่องรอยบนตัวตัดถูกประทับลงบนขอบเหรียญที่อ่อนกว่าอย่างชัดเจน ดังนั้นเหรียญแท้ที่ผลิตจากบล็อกและตัวตัดเดียวกัน จะต้องมีร่องรอยที่ขอบเหรียญเหมือนกันทุกประการ ไม่ว่าเหรียญนั้นจะเป็นเนื้อโลหะชนิดใดก็ตาม 3. ทฤษฎี 2 ตัวตัดที่ต้องพิจารณา ป๋องสุพรรณผู้คร่ำวอดในวงการได้ให้ข้อมูลเชิงลึกว่า เหรียญรุ่นนี้นั้นมีตัวตัดอยู่2แบบ คือตัวตัดหยาบที่ใช้ในช่วงแรก และตัวตัดละเอียดที่ทำขึ้นมาภายหลังเมื่อตัวตัดเดิมเริ่มมีปัญหา การมีอยู่ของตัวตัดแท้ถึง2แบบทำให้การเปรียบเทียบต้องอาศัยความชำนาญอย่างสูง และเป็นข้อโต้แย้งสำคัญต่อคำกล่าวอ้างว่ารอยตัดแท้มีเพียงแบบเดียว 4. ความแตกต่างของเนื้อทองคำ อุกรุงสยามได้ชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างในเชิงโลหะวิทยาว่า เหรียญทองคำซึ่งเป็นโลหะที่อ่อนนุ่มกว่าเนื้ออื่น จะผ่านกระบวนการตกแต่งหลังการปั๊มมากกว่า เช่นการแต่งปัดขัด เพื่อเก็บรายละเอียดและลบครีบโลหะส่วนเกิน ซึ่งกระบวนการนี้อาจทำให้ร่องรอยจากตัวตัดบางส่วนเลือนหายไปได้บ้างทำให้การเปรียบเทียบรอยตัดของเหรียญทองคำกับเนื้ออัปปาก้าโดยตรงมีความซับซ้อน และต้องอาศัยความเข้าใจในกระบวนการผลิตอย่างแท้จริง คุณค่าที่อยู่เหนือมูลค่าและความขัดแย้ง เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์คือวัตถุมงคลทรงคุณค่าที่หลอมรวมมิติทางประวัติศาสตร์ พุทธศิลป์ พุทธคุณ และมูลค่าทางการสะสมไว้เป็นหนึ่งเดียว แม้ล่าสุดจะมีประเด็นถกเถียงในเชิงเทคนิคที่ซับซ้อนเกิดขึ้นจนเป็นที่สนใจของสังคม แต่คุณค่าที่แท้จริงของวัตถุมงคลมิได้อยู่ที่มูลค่าตัวเงิน หรือชัยชนะในข้อพิพาท หากแต่อยู่ที่ความศรัทธาอันบริสุทธิ์ ความเข้าใจในเจตนาการสร้าง และการสืบสานรากวัฒนธรรมความเชื่อของไทยที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งเป็นคุณค่าที่อยู่เหนือความขัดแย้งและกาลเวลาอย่างแท้จริง ตำนานอภินิหารและพุทธคุณเหนือกาลเวลา พระเครื่องหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ จากตำนานพระเกจิสู่สุดยอดวัตถุมงคลแห่งสยาม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา วงการพระเครื่องไทยได้สั่นสะเทือนด้วยประเด็นถกเถียงมูลค่าหลายล้านบาทที่เกี่ยวกับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2508 ของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ซึ่งลุกลามจนกลายเป็นวาทะดุเดือดระหว่างเซียนพระระดับแนวหน้าของประเทศในรายการโทรทัศน์ชื่อดัง เหตุการณ์นี้ได้จุดประกายให้สังคมหันมาสนใจในวัตถุมงคลของท่านอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และตอกย้ำว่าการทำความเข้าใจในประวัติศาสตร์ และหลักการพิสูจน์พุทธคุณของพระเครื่องหลวงปู่ทวดนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ท่ามกลางมูลค่าที่พุ่งสูงเสียดฟ้า สิ่งที่เป็นรากฐานของปรากฏการณ์นี้คือคติความเชื่ออันหยั่งรากลึกในสังคมไทยว่า ใครแขวนหลวงปู่ทวดแล้วจะไม่ตายโหงศรัทธาที่พิสูจน์ผ่านประสบการณ์นับไม่ถ้วนนี้เอง ที่ทำให้พระเครื่องของท่านกลายเป็นพระนิรันตรายอันดับหนึ่งของเมืองไทย บทความนี้จะพาทุกท่านเจาะลึกตั้งแต่ประวัติศาสตร์สมัยอยุธยา ตำนานปาฏิหาริย์เหนือกาลเวลา ไปจนถึงศาสตร์แห่งการพิสูจน์พระแท้ เพื่อไขความลับว่าเหตุใดพระเครื่องหลวงปู่ทวด จึงเป็นมรดกแห่งศรัทธาที่ทรงคุณค่าสูงสุด ประวัติและปาฏิหาริย์หลวงปู่ทวด พระเกจิอาจารย์ผู้เหยียบน้ำทะเลจืด เรื่องราวของหลวงปู่ทวดผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์และตำนานศักดิ์สิทธิ์ที่เปี่ยมด้วยอภินิหาร ซึ่งทั้งสองส่วนได้หลอมรวมเป็นที่มาแห่งศรัทธาอันยิ่งใหญ่มานานหลายศตวรรษ สมเด็จเจ้าปะโคะมีตัวตนจริงในหน้าประวัติศาสตร์ หลวงปู่ทวดไม่ใช่เป็นเพียงพระเกจิในตำนาน แต่ท่านมีตัวตนอยู่จริงในสมัยอยุธยา โดยปรากฏนามในเอกสารโบราณว่าสมเด็จเจ้าปะโคะเดิมพื้นที่วัดพะโคะมีชื่อว่าเขาพีพัสสิงห์ในยุคปลายอยุธยาที่การค้าทางทะเลรุ่งเรือง แต่ก็ชุกชุมไปด้วยโจรสลัดมาลายู สมเด็จเจ้าพะโคะได้ใช้บารมีทางธรรมและสายสัมพันธ์กับราชสำนักขอพระราชทานที่ดินหลวง หรือกันปนา มาพัฒนาวัดและชุมชนรอบบริเวณทำให้วัดพะโคะหรือวัดราชประดิษฐาน จังหวัดสงขลากลายเป็นศูนย์รวมจิตใจและประการสำคัญที่สร้างความมั่นคงให้แก่บ้านเมืองในดินแดนภาคใต้ การอุทิศตนในครั้งนั้นได้สร้างรากฐานแห่งความศรัทธาที่ฝังลึกในใจผู้คน และเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้วัตถุมงคล ซึ่งสร้างขึ้นในนามของท่านในอีกหลายร้อยปีต่อมา กลายเป็นที่ปรารถนาและมีมูลค่ามหาศาล ตำนานศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าขาน ความศรัทธาในองค์หลวงปู่ทวดส่วนใหญ่มาจากตำนานปาฏิหาริย์ที่เล่าสืบกันมา ซึ่งเหตุการณ์สำคัญที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางมีดังนี้กำเนิดพร้อมลูกแก้ววิเศษ เมื่อครั้งยังเป็นทารกชื่อปู่ ขณะที่บิดามารดาผูกเปลให้นอนใต้ต้นไม้ ได้มีงูใหญ่มาพันรอบเปล แต่แทนที่จะทำอันตราย กลับคายลูกแก้ววิเศษไว้ให้ ซึ่งลูกแก้วนี้ได้กลายเป็นของคู่บารมีของท่านนับแต่นั้นมา เหยียบน้ำทะเลจืด ขณะที่ท่านเดินทางโดยเรือสำเภาเพื่อจะไปยังกรุงศรีอยุธยา ได้เกิดพายุพัดกระหน่ำจนเรือต้องทอดสมออยู่กลางทะเลเป็นเวลาหลายวันทำให้น้ำจืดสำหรับดื่มกินหมดลง ท่านจึงได้หย่อนเท้าซ้ายลงไปในทะเล ปรากฏว่าน้ำทะเลบริเวณนั้นได้กลายเป็นน้ำจืดให้ลูกเรือได้ดื่มกินเพื่อประทังชีวิต เป็นที่มาของสมญานาม หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด กำเนิดพระเครื่องหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ วัตถุมงคลรุ่นประวัติศาสตร์ แม้หลวงปู่ทวดจะมีชีวิตอยู่ในสมัยอยุธยา แต่การสร้างพระเครื่องรูปเคารพของท่าน เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ 2497 หรือหลายร้อยปีหลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้ว โดยมีบุคคลสำคัญสองท่านเป็นผู้ริเริ่ม คือ พระครูวิสัยโสพล อาจารย์ทิมธรรมทโร อดีตเจ้าอาวาสวัดช้างให้ และนายอนันต์คณานุรักษ์กหบดีผู้มีจิตศรัทธา พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 2497 พระเครื่องหลวงปู่ทวดรุ่นแรกที่โด่งดังและเป็นต้นแบบแห่งตำนานคือ พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 2497 ซึ่งจัดสร้างขึ้นตามนิมิตของอาจารย์ทิม ที่ได้เห็นภาพของหลวงปู่ทวด พระรุ่นนี้สร้างจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์นานาชนิดอาทิว่าน 108 ชนิด ข้าวก้นบาตรข้าวเหนียวปลุกเสก กล้วยป่า และใช้น้ำมันตังอิ๋วเป็นตัวประสาน แต่หัวใจสำคัญของมวลสารคือดินกากายักษ์ ซึ่งเป็นดินเหนียวสีดำจากถ้ำศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดยะลา มีจำนวนการสร้างทั้งสิ้น 64,000 องค์ โดยอาจารย์ทิมเป็นผู้ประกอบพิธีปลุกเสกด้วยตนเองเพียงองค์เดียว
เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2508 ที่สุดแห่งเหรียญเมตตาบารมี หากกล่าวถึงเหรียญหลวงปู่ทวดที่เป็นศูนย์กลางของความสนใจและมีมูลค่าสูงสุดในยุคปัจจุบัน เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2508 คือรุ่นที่นักสะสมทุกคนต้องกล่าวถึง เหรียญรุ่นนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสที่อาจารย์ทิมได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระครูสัญญาบัตรชั้นโทพัดขาว ฝ่ายวิปัสสนา ลักษณะของเหรียญเป็นทรงเสมา ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์ของอาจารย์ทิม พร้อมข้อความว่างานเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 เหรียญรุ่นนี้มีรายละเอียดเชิงลึกที่เซียนพระให้ความสำคัญอย่างยิ่ง โดยผู้เชี่ยวชาญอย่างป๋องสุพรรณระบุว่าเหรียญรุ่นนี้มีการใช้แม่พิมพ์ตัวตัดขอบเหรียญถึง2แบบ คือ ตัวตัดหยาบที่ใช้ในช่วงแรก และตัวตัดละเอียดที่ทำขึ้นภายหลังทำให้เกิดรายละเอียดที่แตกต่างกันในหมู่นักสะสม พุทธคุณครอบจักรวาลทำไมใครๆก็อยากมีไว้บูชา พระเครื่องหลวงปู่ทวดทุกรุ่นเป็นที่เลื่องลือในพุทธคุณที่ครอบคลุมทุกด้าน แต่มีพุทธคุณเด่นที่ผู้คนต่างเลื่อมใสศรัทธาเป็นพิเศษดังนี้ 1. เน้นเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย นี่คือพุทธคุณที่เป็นเอกลักษณ์และรู้จักกันดีที่สุด ดังความเชื่อที่ว่าผู้ที่บูชาหลวงปู่ทวดจะปราศจากภยันตราย ไม่ประสบเหตุร้าย และที่สำคัญคือไม่ตายโหงทำให้เป็นที่นิยมอย่างยิ่งในหมู่ผู้ที่ต้องเดินทาง หรือทำงานที่มีความเสี่ยง 2. เสริมบารมี เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง เป็นพุทธคุณเฉพาะทางของเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ โดยชื่อรุ่นที่เป็นมงคลนามสื่อถึงความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทำให้เหรียญรุ่นนี้เป็นที่นิยมอย่างสูงในหมู่ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และผู้ที่ปรารถนาความสำเร็จในอาชีพ คาถาบูชาหลวงปู่ทวดตั้งนะโมสามจบนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะ อิติภควา ข้อควรรู้ก่อนเช่าหา มองผ่านมุมมองผู้เชี่ยวชาญ เนื่องจากพระเครื่องหลวงปู่ทวดมีมูลค่าสูงและเป็นที่ต้องการอย่างมาก จึงมีการทำของปลอมเลียนแบบออกมาจำนวนมหาศาล การศึกษาข้อมูลให้ถ่องแท้จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง หลักการพิจารณาพระเหรียญแท้ที่เป็นมาตรฐานสากล และเป็นหัวใจของการพิสูจน์คือ การพิจารณาจากรอยตัดหรือตัวตัดบริเวณขอบเหรียญ หลักการนี้ไม่ใช่ทฤษฎีในตำรา แต่คือสมรภูมิที่เซียนพระระดับแนวหน้าอย่างบอยท่าพระจันทร์และป๋องสุพรรณเดิมพันด้วยชื่อเสียงและเงินหลายล้านบาท ดังที่ปรากฏในประเด็นถกเถียงร้อนแรงในรายการโหนกระแส รอยตัดนี้เกิดขึ้นจากแม่พิมพ์ตัวตัดที่ทำจากเหล็กกล้า ซึ่งมีตำหนิเฉพาะตัว เมื่อนำไปใช้ตัดขอบเหรียญที่เป็นโลหะที่อ่อนกว่า ตำหนิเหล่านั้นจะถูกถ่ายทอดไปยังขอบของเหรียญทุกองค์ ผู้เชี่ยวชาญจึงเปรียบรอยตัดนี้เสมือนลายนิ้วมือ หรือบาร์โค้ดของแม่พิมพ์ ซึ่งเหรียญแท้ที่ผลิตจากตัวตัดเดียวกัน จะต้องมีร่องรอยเหมือนกันทุกประการ แม้จะเป็นโลหะคนละชนิดก็ตาม ดังที่มีการสาธิตในรายการโทรทัศน์ที่นำแผ่นตะกั่วและแผ่นทองคำมาตัดด้วยตัวตัดเดียวกัน ผลปรากฏว่ารอยตัดที่ขอบเหรียญเหมือนกันอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นคำแนะนำสำหรับนักสะสมยุคใหม่ ตามแนวทางของศตรจดร.ผดุงศักดิ์รัตนเดโช คือ ควรศึกษาก่อนศรัทธา ค้นคว้าข้อมูลให้แน่นหนา และควรมีพี่เลี้ยงหรือผู้รู้จริงที่ไว้ใจได้คอยให้คำแนะนำ ท่านได้ให้ทัศนะไว้อย่างน่าสนใจว่า ในวงการปัจจุบันผู้ที่รู้จริงอาจมีไม่ถึง 30% ส่วนที่เหลือเป็นเพียงพูดเหมือนรู้ ซึ่งเป็นคำเตือนที่นักสะสมทุกคนพึงสังวร บทสรุป มรดกแห่งศรัทธาที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย พระเครื่องหลวงปู่ทวดไม่ได้เพียงเป็นวัตถุที่มีมูลค่าสูงในเชิงพุทธพาณิชย์ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาอันบริสุทธิ์ในบารมีของพระเกจิอาจารย์ในตำนาน เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงจิตใจของคนไทยไว้ด้วยกันอย่างเหนียวแน่น คุณค่าที่แท้จริงของพระเครื่องหลวงปู่ทวดนั้นอยู่เหนือราคาค่างวด แต่คือพลังใจความเป็นสิริมงคล และเครื่องเตือนสติให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบแก่ผู้ที่เคารพบูชาสืบไป